นี้พุงน้ำนมกำลังอัดครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร คันเชอรี่วูดโกงเหลือเกิน นี่ครับอันนี้คนตักปลาครับ
จระเม็ดจระเม็ด
ปลาที่เป็นตะยูไก่แท้
พอดี
โอ้ยดิ
เห็นตัวแล้ว
อย่าหายใจแห้งไหลกูเมื่อยน้ำ
อัดโดยหนุ่มหนองซอนะครับ ติดตาม YouTube เขาได้ที่ หนุ่มหนองซอนะครับช่อง
ขอดฮับนะครับ
ช่องหนุ่มหนองซอนะครับ
search เข้าไปเลยขอดฮับ จะเจอหนุ่มหนองซอ
อ่าอ่าพิมพ์คำว่าตัว P ตัว O ตัว R ตัว N นะครับแล้วก็ S U P นะครับพรฮับนะครับ S U B S U B นะครับ ช่องหนุ่มหนองซอนะครับเป็น หนังผู้ใหญ่เรทผู้ใหญ่หน่อยนะครับสิบแปดบวก
ถามหน่อยนะไอ้กี่ปีแล้วครับไม่เคยอัดปลาเนี่ย
โอ้นานแล้วครับ ถึงใจไหมเนาะ หากินเลยเออจะละเม็ดอยู่
ตั้งแต่เมื่อกี้กินต้มไก่มานะครับเขาจะเป็น สายหวานนิดนึงครับ ต้มไก่ใส่ใบอะไรไม่รู้
งัดแล้วงัดแล้ว
ครับขันเชอรี่วูดครับ โดยน้องเดฟครับหนุ่มหนองซอ มาแล้วนะฮะ อ้าวงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดอ้าวเอาเร็วเอาเร็ว เมื่อยแล้วถือโทรศัพท์นะนะ
โอ้ยมันเขาแล้ววะ
โอ้คันที่รี่อูดอะไรไม่เข้าไหม
ก่อนที่ปาก นี่ละเข้าแล้วบาดที่ตัว
มันเกี่ยวข้างสวย
ตัวนี้ประมาณสองกิโลครับ จระเม็ด
รถกระขาดเด่น
เอา <laughs> บอกยังสั่น
ขันว่าบัญชีครับ เป็นล่างแล้ว ดูสีทุ่นเขาก่อนนะครับ หวานแววมากเลย
มันเงียบมันเลย ยิงต้องหวานแหวว เขาดิ้นปากว่ะ
ดิ้นปากดิ้นปาก
ถือว่าสับเร็วนะครับฝีมือนะครับ ฝีมือล้วนๆนะ
แต่ละเม็ดพี่
โอ้ยเกือบสามโลครับปลาตัวนี้ ไปหาสิ่งเดียวเลยครับ
มาแต่หาครับว่าไป
โอ้ยมีหลักสี่ครับ มีหลักสี่ครับตัวนี้สามหน่อยๆนะครับ
โอ้ยเขาเขาจะไหนวะ วีตักจังไหนวะ ตรงนี้ขึ้นหน่อยแท้
นี่ นะครับ จากน้อยคนก็ลงไปเรียนน้ำน้ำปลานะครับ มาแล้วครับ
โอ้ยไม่ยอมไม่ยอม
ใช้สวยใช้สวย ฝากติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มหนองซอนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อืมอืมอืม ถอดโอเค
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟน
อ้าวไงท้องแล้ว
ไหนคักเจ้าจะเริ่มเจ้า
น่าจะยี่สิบกว่าตัว
เรียบร้อยนะครับโอ้โหไม่ยังไม่ยอมครับ โอ้โหเรียบร้อย เด็กตักปลาโอ้ยมีมีหลักสี่ครับหลักสี่ ตอนนี้หลักสี่แน่นอน เลยดอนเมืองมานิดนึง
เอาจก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 ปากมัน
สองหิ้มพอดีแล้ววะ
หลุดแล้วนะ
รุดแล้ว
ฮะ
หลุดแล้วนะ
รุดหรือขาด
รุดรุด นี่ครับหน้าตาคนอัดครับหนุ่มหนองซอครับ
โอ้ยขาดแล้วเนาะ
เอาป่ะ
ขาดพอดีโอ้ยนี่ดิหลุดออก
โอ้หลุดหลุดพอดี
หลุดออกพอดี
หลุดพอดี
ครับ ปลาจระเข้ ครับโทรศัพท์กูสละ โอเค